ครับสวัสดีครับก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นเก้าอี้ Coleman นะครับเป็นสินค้ามาใหม่เลยทีเดียวครับตัวนี้ก็จะเป็น เก้าอี้ Coleman นะครับมี sofa chair นะครับของ Coleman ก็ตัวนี้ก็จะมีมาเป็นสองตัวนะครับจะเป็นซิงเกิลกับ double นะครับตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราพามาดูเป็นตัวนี้กันนะครับเป็นโซฟาตัวไหนครับเรามาเดี๋ยวมาตามติดตามชมกันดูครับผม ละเอียด ครับผมตัวส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเป็นตัว sofa chair ที่เราถ่ายไว้ตอนแรกนะครับตัวนี้จะเป็นขานะครับเท้าวัสดุทำจากเหล็กนะครับตัวนี้ ทำสีดำครับผมตัวนี้ ก็เวลาใช้งานแล้วก็กางไปง่ายครับ นี่ และส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวผ้าโซฟาของมันนะครับนิ่มมากครับตัวนี้เย็บแข็งแรงครับตัวนี้เวลาใส่ก็ใส่ง่ายๆเลยครับ มันก็จะมีเป็นตีนตุ๊กแกให้เราใส่นะครับ ใส่แบบโครงเหล็กได้เลย ใส่ไปครับ นี่ เป็นนวมโซฟาเลยนะครับตัวนี้ ใส่ไป ล็อก นี่ครับอันนี้ก็เป็นเสร็จแล้วครับตัวนี้ก็จะรับน้ำหนักได้แปดสิบกิโลกรัมนะครับตัวนี้ ก็นั่งสบายครับตัวนี้ มีนวมให้ด้วยครับนิ่มครับ สามารถนอนได้เลยครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวซิงเกิลนะครับนั่งคนเดียวครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนั่งสองคนเป็นตัว double นะครับ double ก็จะมีต่อไปอีกเป็นอีกหนึ่งเหมือนหนึ่งตัวนะครับ ติดกันเลยสามารถนั่งได้สองคนได้เลยครับ นี่เราก็เอาตัวซิงเกิลมาให้ดูก่อน เวลาเก็บก็ เหมือนเดิมครับเราก็เอาออกครับแกะออก ดึงออกได้เลยเป็นตีนตุ๊กแกอยู่แล้วครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็พับ มีในชุดก็จะมีถุงให้สะพายมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ นี่เก็บง่ายๆนะครับแล้วก็รวบขึ้นได้เลยก็ฝากไว้ด้วยครับตัวนี้ sofa chair ของ Coleman ตัวใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ sofa chair นะครับ